โอ้
สวัสดีค่ะ ChaDa on Tour สวัสดีค่ะ วันนี้1วันกับเจ้าแฝดนะคะ เจ้าแฝดเขา request ค่ะ อยากจะมาเดินเล่นที่ Jpark ดูปลาคาร์ฟวันนี้ก็พาเด็กๆมาเดินเล่น แล้วก็อยากจะมาดูกันค่ะว่าครอบครัวของเรามาช้อปปิ้งอะไรกันบ้าง1วันกับที่นี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ใช่ อืม
เมื่อเราเข้ามาในดองดอนดอนกิแล้วนะคะ จุดแรกเลยนะคะ ดักทุกครอบครัวเลยก็เป็นจุดขนมนั่นเองค่ะ ก็ไม่พ้นสายตาเจ้าแฝดค่ะ ก็ต้องยืนรอเขาเลือกขนมกันก่อนค่ะ เต็มที่เลยค่ะลูก
วันนี้มีขนมชินจังหรือเปล่าลูก ขนมชินจังอะ ช็อกโกบีอะ เดี๋ยวพาเด็กๆไปดูขนมก่อน อ่ะเดี๋ยว ไหนได้อะไรให้แม่ดูสิให้แม่ดูสิคะ ได้ช็อกโกแลต
เขาจะถือเอง
อ่ะถือเองโอเค อ่ะถือเองไป ไปต่อไปต่อ โอ้โห
เนี่ยมา
โอ้ยวันนี้มีของลดเปอร์เซ็นต์ ช็อกโกแลต ดูช็อกโกแลตมา เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย เซตราเมงปะ พอ เหมือนเซตราเมงอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ย
ราเมงข้อสอบ
นี่ไงแล้วก็มีน้ำซุปมีอะไรให้
ว้า
นี่ไงพ่อบอกว่าซื้อ อันนี้อย่างนี้ไป พ่ออย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
พ่อมาดู
เนี่ย เซตราเมงเงี้ย
พาไปดูนะ
ได้มั้ง
ครับ
ที่เราไปเจอมาที่หนาวอ่ะ
เออหิมะต้องเดินเฉพาะสีเขียว
อันนี้แหละเป็น3
ใช่
แพ็ค
ที่จะเป็นหน้าร้อน
139
ใช่เหรอ
ใช่ไหมอันนี้ราเมงไหม
เออ
ใช่ที่จะเป็นหน้าร้อน
เดี๋ยวขอดูก่อน
เปล่าสามแพ็คจะลด30%
หรอ ไม่ใช่ในห่อนะมี3 แพ็ค
เหรอ
Instant noodle ฮากาตะเป็นราเมง
เออ
มันคล้ายๆเหมือนมาม่าแต่มันเป็นเส้นราเมง
เดี๋ยว
เอาไหม
ลองดู
เราจะลองนี้ดูนะคะได้หนึ่งอย่างแล้ว
มาไหม
ครีมสลัด
พี่อยากเอาบอกมาวาสิ
อันนี้บ่อลาวาทิชา ต้องเดินพื้นที่สีเขียวเท่านั้น
ใช่ ใช่คือที่สุด อยากจะตกโดนลาวาค่ะเดี๋ยวกลัวไหม
อันนี้คืออะไร
ใช่ แล้วระวัง
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะที่มาดอนดอนนันกิก็คือผงดาชินั่นเองค่ะแม่แฝดลืมอับถ่ายคลิปตอนหยิบนะคะก็เลยเอาภาพจากอินเทอร์เน็ตมาให้ดูค่ะยี่ห้อเนี้ยอร่อยมากๆเลยค่ะแล้วก็คุ้มมากๆเลยด้วยค่ะ
หืม
บ้านเห็นเด็กๆไหม
ไม่เห็นเลยอยู่ไหนไม่รู้
เด็กไหน เออหาไม่เจอ โกรธ
ของโปรดแม่
กองใหญ่เลย
กล่องใหญ่ไปเลยกล่องเล็กไม่พอกินหรอก นี่ของโปรดแม่มาแล้ว จะถึงจุดๆอยากกินอันนี้อ่ะ
เอาดิ
เอากล่องมากล่องไปหยิบกล่องมา อยากกินไหมอันนี้เป็นแซลมอนอย่าชี้ใกล้ๆอย่าชี้ใกล้ๆอันนี้ปูอัด
ผู้อาอยู่ไหน
นี่ไงปูอัดอยู่นี่ เอาไหม
อะไรเม็ดเม็ดหรอคะ
เป็นไข่ปลา
ไข่ปลาคืออะไรคะ
ไข่ปลาทูน่าสับ
ไข่ปลา
แล้วก็เป็นเส้นๆอันนี้
อยากกินแบบนั้น
ได้โอเค
แม่อยากกินแบบนี้
ก็มันเหลือแค่นั้นก็เหมาหมดแหละเออ
อย่างละเส้นนะเอาหมดเลยอ่ะ อันนี้เป็นแซลมอนนะ
2 ชิ้น69 บาท3 ชิ้น 99เออ 3 ชิ้นพอแล้ว
เอา3 ชิ้นไหมอันนี้ไข่หวานโอเค แล้วก็เอาซองไปอีกอันหนึ่งมา อยากกินอันนี้ พ่ออยากกินลูกอยากกินปูอัด พี่ชอบพ่ออยากกินอะไร
คำละ 39นะ
นี่มีทูน่าด้วย นี่มันปลาไหลไงอยากกิน
อืมอยากกินเหมือนกันอ่ะ
เอาไหมเอาคนละคำไหม
ได้
แล้ว
แล้วลูกอ่ะ
ลูก ก็น่าจะกินปูอัดง่ายสุดไหม มา
มันจะไหวเหรอแม่คำมันใหญ่นะ
นะ แต่แค่นี้
อืม
แค่นี้เหรอ
ไม่แล้วลูกจะกินยังไงเอ้ยหนูไม่เอาไม่เอาลูก
แล้วก็เดินมา แค่นี้ใช่ไหม โอเค
จะเอาอันนี้
นี่จะอยากกินแบบนี้เป็นไข่
อืม
โอเคแค่นี้แหละ มีเด็กวุ่นๆอยู่ โอ้ยอันนี้ นี่59 บาทกินไหม
เด็กน่าจะชอบป่ะ
เผ็ดหรือเปล่าสปาเกตตี้ซอสอ๋อมีซอสมะเขือเทศ แต่ถ้าเส้นหนาๆเงี้ยลูกไม่ชอบกิน โอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวแกะเลย เอ๊ะได้อะไรมาคะ ได้อะไรคะมีกี่สี ไหนบอกพี่ๆมีกี่สี
หนึ่ง
อธิชาได้อะไรคะ
สี่สี่ค่ะ
สี่สีนะคะ เนี่ย เดี๋ยวกินข้าวก่อนเราค่อยกินขนมได้ไหมคะ
ใช่ค่ะสีชมพู
วิชามีสี
มันไม่มีสีฟ้า
เด็กๆได้นี่ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนค่ะ
ขอนี่คืออะไรหรอคะ
นุ่น ทดสอบมีดใหม่ ด้วยการหั่นซูชิ
ทำไมมันไม่มีสี
กล่องทะลุซูชิไม่ขาด
คงจะเลือกซูชิไหมคะ
ไหน
โอเค
ไหน ไหนอ่ะ โอเค
จะ
หนูไม่มีสีฟ้า
อร่อยไหมคะ
อืมทีนี้ของไทย
อันนี้เหมือนเป็น สปาเกตตี้ไข่ปลา แล้วก็เป็นเหมือน
เค็มเค็ม
มักกะโรนี
อืม แต่จะบอกมันบดอร่อยมาก
ไหนชิมดิ
ไม่ชอบเค็มมาก
อร่อยจริง มันไม่ใช่มันบดธรรมดามันมีเหมือนผักมีอะไรอยู่ข้างใน
มันบดญี่ปุ่นไงนี่มันบดค่ะ
แย่งของอีแม่เดินหนูกินไปหมดแล้ว
ย่อม
ขอ
อันไหน
ขอเอฟ เป็นเด็กอาปากรอ
แป๊บหนึ่งพี่ดา
ไหนกูดไหม ไหนกูดกูดทำไงกูดกูดทำไง โอ้โห นี่กินข้าวปั้นอร่อยเลย น้ำแล้วเอาอีกเหรอคะ <laughs> เด็กชอบกินปลาแซลมอน
มันบดเขาไม่เหมือนมันบดไอ้นี่เนาะไม่เหมือนมันบด KFC เนาะ
ใช่ข้าวมันบดญี่ปุ่นเขาจะมีใส่เหมือน
กินแล้วมันไม่เลี่ยนเลย
เขามีส่วนผสมหลายอย่างครั้งที่เคยดูในคลิปอะ
มันบด KFC หรือว่า
ว่า เลือกลองมันกด ถ้าได้เดี๋ยวมัน
<laughs> ลืมยกขาเลย แค่ลืมยกขาเลย เกือบสะดุดบันไดเลย
หนูตกใจ
ตกใจเลยเหรอค่ะ
ให้เราฟังนี้
ลงสิคะแล้วอย่ามาหาแม่นะ
มันอยากลงตรงบันได มีไหม
มีไหมนะ ไม่มีแล้วหมดแล้วต้องไปดู ปลาอิ่มแล้วมั้ง โอเค
ให้ดูไป
ได้ ปลาน่าจะอิ่มแล้ว
เขาบอกว่าระวัง
ระวังตกน้ำนะ โอ้ ปลามันอ้วนแล้วดูสิพุงมันกลางแล้วลูก
ที่มัน เป็นปลาคาร์ฟหรือปลากระโห้
ปลาใหญ่มากเลยดูพุงกลางมาก
ดูตัวนู้นดิ
อ้วนมาก มันท้องหรือเปล่า
ไหน
ดูดิ
ดูตัวนู้นนะมันโตมาก
ตัวสีส้มเหรอ
ใช่ตัวส้มๆดำๆ
ไม่ หนูชอบตัวนั้น
ชอบตัวนั้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาเด็กๆมาดูปลาค่ะ
หนูอยากไปดูตัวกระต่าย
ตัวกระปะเหรอไปดูตัวกระปะกัน
เมื่อเด็กๆทานข้าวเที่ยงกันจนอิ่มแล้วนะคะ พาไปดูปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่พ้นค่ะที่จะต้องมาที่ไดโซะที่ไดโซะนะคะมีของให้เลือกมากมายเลย แต่จุดที่ดักเจ้าแฝดทุกครั้งเลยค่ะ ก็เป็นจุดของเล่นนั่นเองค่ะ เลือกกันอยู่นานไม่ยอมไปไหนเลย จนแม่แฝดนะคะ ต้องปล่อยเขาเลือกไปค่ะ เพราะเขายังเลือกไม่ได้สักที เราก็เลยเดินไปเดินมาชมของในไดโซะค่ะ ของที่นะคะราคาไม่แพงค่ะ ตั้งแต่ 60 บาทขึ้นไปนะคะ หลักๆก็จะเป็นของ 60 บาท มีของน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย เราก็เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ เจ้าแฝดก็เดินตาม เลือกไปเลือกมา ปรากฏว่าเราไม่ได้อะไรจากที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าแฝดตัดสินใจไม่ได้นั่นเองค่ะ ว่าจะเอาอะไรดี
จ๋าลูก นู่นเดี๋ยวนู่นละ <laughs> ที่ได้ดูมันมีนี่ด้วยนะ หน้ากากมังกี้
เมื่อกี้ เจอของแม่
ตก เดินหลงแม่เลยเหรอคะ
หนูเห็นเนี่ยก็ไม่เจอหนูยืนอยู่ที่เดิม เห็นพี่วิ่งมาเลย
ลารีบวิ่งมาเลย นี่เอ๊ะ เอาอะไรตกลงจะเอาอะไรลูกเอาอะไรคะ ฮะ
เดินวนมาดูจุดของเล่นเป็นรอบที่10แล้วค่ะ ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ วนแล้ววนอีก สรุปนะคะ เจ้าแฝดก็ไปได้ชุดระบายสีค่ะ ลายน่ารักน่ารักนะคะ มีทั้งกระเป๋าแล้วก็เป็นรูปภาพนะคะสำหรับโชว์ได้ที่ร้านขายชุดระบายสีด้านนอกของ J-Park นั่นเองค่ะ ถูกใจค่ะล่ะค่ะ
อ่ะได้อะไรมาคะ
วันนี้ได้กระเป๋า
ได้กระเป๋าลายอะไรคะ
ลายฮิปโปกับไดโนเสาร์ค่ะวันนี้ขอไปก่อนนะคะ
เอาไปก่อนนะคะ
แล้วก็เธอ
เอาผ้าพันโทนข้างในด้วยเอาโชว์ผ้าพันโทนด้วยเหรอคะ
เอา
เอาออกไหมคะ
เอา
ว้าว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไหนไหนดูโอ้โหสวยจังเลย
เป็นแบบปลาใหญ่มาเล่นเถอะ
ออกไหมออกไหมคะออกไหมคะ
ไม่ออก
ไม่ออก อ๋อหนูไปโดนตรงห่วงอะค่ะหูเอาหูเอาหูเอาด้านหนึ่งหู เออ ไหนโชว์สิคะ อุ้ยสวยค่ะ
เก็บใส่กระเป๋ายังไง
<laughs> ให้คุณพ่อเก็บให้พ่อเก็บให้หน่อยหน่อยโอ้โหนี่นี่สวยจังเลยแล้ววันนี้จะไปก่อนไหมคะ
วันนี้ไปก่อน
มายืนด้วยกันมาไปก่อนสวัสดีค่ะอะไรยังไม่อยู่ในกล้องเลยวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปสนุกๆของครอบครัวของเรา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ และพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ